สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่น้องมาหาเลาะ ยิงนกตามป่า แคมนานี่แหละพี่น้อง หาเลาะยิงนกเขานก กดนกอิหยังนี่แหละ หาเลาะเบิ่งว่ามันสิมี นกให้ยิงบ่เนาะ ไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ไปหาเลาะยิงนกนำกัน ไป มื้อนี้คือเงียบดีแท้พี่น้อง บ่มีเสียงหยังเลย บ่มีเสียงนกเสียงหนูเลยมื้อนี้ มันเป็นแนวใดบุ เสียงนกเสียงหนูบ่ได้ยิน มันเป็นหยังก่อมื้อนี้เนาะ โอ้ย สงสัยสิบ่ได้หยังแหล้วมื้อนี้ โอ้ ตะเว็นก็ บ่ายไปแล้ว พี่น้อง มาหายิงผัด เจอหังต่อ หังต่อหัวเสือพี่น้อง ต่ำๆอยู่ หังบักใหญ่พี่น้อง หังช่ำช่อง นะนะนะ มันอยู่ฮะ หังต่อหัวเสือ ไปไปเบิ่งพี่น้อง สิไปถ่ายจำๆให้เบิ่งเนาะแต่ก็บ่จำได้ยาน ไปไปไปเบิ่งไปเบิ่งไปเบิ่งต่อหัวเสือพี่น้อง หังต่อหัวเสือพี่น้อง ปอตัว หางบักใหญ่นี่ มือใดนี่มัน มันสิหางหรือบ่ยามนี้นะ เห็นหรือบ่พี่น้อง เห็นหรือบ่หางต่อนะโอ้ ปอตัว พูดเนาะ หางบักใหญ่นี่ อืม จักสองสามมื้อสิมาจูดเอาพี่น้อง จูดเอานางมัน ปอใหญ่ขนาด เฮ็ดจั่งใดสิเอาได้บาดนี้อยู่บนหกซ้ำ อืม พี่น้องเอ้ย หางโตหางโต อันนะเลอยู่ หางอีเลอยู่ใหญ่เนาะ อืมแม่แต่เยื่อๆอยู่นะ อ๋อชุดยอดเรื่องเลย สุดยอดเรื่องใหญ่เลย อ๋อ เนาะ อุ้ย ใหญ่ขนาด อีเลอยู่ อยู่ในลำไม้น้อยๆพี่น้อง จากสองสามมื้อก่อนจังสิมาจูดเอาพี่น้อง เอาเอามัน เอาตอนเดือนใกล้เบิด ใกล้เดือนดับนี่แหละ ประมาณสิบสอง สิบสามค่ำ แฮมนะพี่น้อง แฮมสิบสอง สิบสอง ประมาณแฮม สิบสอง สิบสามค่ำนี่ มาจูดเอาพอดีเลย ทางต่อพี่น้อง นั่นนั่นนั่น มันอยู่ในนี่ โอ้ ใหญ่ขนาด แต่กลางเว้นบ่กล้าเอาเด้อ โตเสือนี่มันสิ หากินกลางเว้น จานเด้ <laughs> มันใส่ให้ก็บ่เกินสิบแม่ก็ โอ้ยเสร็จ บ่เหลือ